ติดตั้งพัดลมโซลาร์เซลล์ พลังงานได้มาจากแสงนะครับ แล้วเรานำมาใช้ ประโยชน์จากแสงโซลาร์เซลล์ เพื่อเป็นพลังงาน มาใช้ งานจริงนะครับ ใช้ได้จริง ตอนนี้ขับกับพัดลมโซลาร์เซลล์ ใบ 25 นิ้วนะครับ ตัวพัดลมจะเป็นตัวนี้ครับยังไม่ประกอบเพื่อจะประกอบเข้าไป ส่วน งานของเราก็ จะประมาณนี้ใช้งานได้จริงครับตาม หน้างานที่ใช้ทุกวันนี้ ทุกหน้างานก็จำเป็นหมดแล้วครับ สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง ความร้อนก็ร้อนร้อนมาก ร้อนถึง ร่างกายเรารับ ไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนมากก็แดดเขาเรียกว่าแดดแรงนี่แหละแดดเผาไหม้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทีมงานช่างเราได้นะครับ นิคมบันเทิงโซล่าเซลล์